เดิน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  ยังไงยังไงเล่าเล่าเล่า ดีใจนะครับที่วันนี้เนี่ยเรามาถึงนครศรีธรรมราชนะครับผมอยู่ภาคใต้เลยนะครับมาส่งพลทหาร กลัวไหมอ่ะกลัวไหม
ถ้าย้อนไปอ่ะเออแบบหลายๆปีอะกลัวครับ แต่พอมาถึงแล้วจริงๆก็แบบอะไรจะเกิดก็เกิดอะในความรู้สึกผมนะ
เอาถามโพตรงๆนะครับนี่เป็นช่วงชีวิตที่อ้วนที่สุดแล้วไหม
ครับ
ย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆมันโอ้โหมันหล่อเบียดผมเลยตอนนั้นอะตอนนี้คือผมแซงไปไกลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บันทึกทหารน้อยซีซั่น2ซีซั่นนี้เนี่ยสกายโพ
เดี๋ยว
วันนี้เนี่ยวันที่9เมษายนนะครับซึ่งวันที่10เมษายนเนี่ยสกายโพต้องจับใบดำใบแดงแน่นอนว่าอยากได้ใบแดงนะครับจะได้ลดน้ำหนักนะครับอุ้ยใส่เสื้อเอาเคสเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วเราต้องมองกล้องไหนแม่งมีสามกล้อง
เราพูดคุยเลยเราชิล
อ๋อ
เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่อยากให้มันโดนใจหนึ่งก็ <laughs> ไม่อยากให้โดนเพราะว่าสกายโพเป็นคนตัดเฉียบพักสมองเมนหลักเขาไปเสียเวลาด้วยในความรู้สึกผมนะมันเสียเวลามักจะมีคอมเมนต์ครับว่าแล้วทำไมพี่โพไม่เรียนรอดออ่ะ
โห
กลัวทหารทำไมพี่โพไม่เรียนรอดอฮะ
เดี๋ยวแต่เราดอหนังสือยังไม่เรียน
มึงให้พวกกูไปเรียนรอดอเหลือเชื่อหนังสือพวกกูยังไม่เอากันเลย ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่เอฟกับแฟนเนี่ยเขาจะมาด้วยพี่เอฟจะอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับก็มาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจสกายโพแล้วจะไปกินข้าวกันตอนนี้ยังไม่มานะตอนนี้เอฟอยู่บนเครื่องนะครับผมรอมันมาถึงก่อนจริงๆเขาชอบทำตัวแบบมีปัญหาทำตัวเด่นอย่างเงี้ยทรงมันอะจริงๆไอ้เชี่ยมันน่าโดนทหารที่สุดแม่งแดกแซงไอ้โพไปแล้วนะทุกวันนี้111
111ครับ
แล้วชั่งล่าสุดคือ111โลแดกเหมือนตัวเองจะจับใบดำใบแดง ก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศภาคใต้ให้ดูตอนนี้เราอยู่ห้องพักเดี๋ยวพาท่านผู้ชมทัวร์นิดนึงห้องพักนี้ผมเลือกเองกับมือเลยนะใช่ไหมที่รัก เอ็ง กูเคลมเครดิตจริงๆเมียเลือกครับจะเป็นพูลวิลล่าคุณผู้ชมด้านนอกเนี่ยจะมีนี่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศดีนะบรรยากาศดีมากนะครับโอ้โหร้อนจับใจนี่ท่านผู้ชมดูเนี่ย สวยไหม คืนละเท่าไหร่นะที่รัก
จำไม่ได้
คืนหลายบาทอยู่นะครับ 3-4 พันมั้งใช่ไหมประมาณนั้นแหละเข้ามาด้านในเดี๋ยวพาไปดูที่นอนนะครับเข้ามาก็จะเจอนี่ห้องน้ำเดี๋ยวนี้ทุกที่เขามีอ่างกันหมดแล้วเนาะ มีอ่างด้วยนะคุณผู้ชมเป็นไง เอาไว้นอนแบบว่าสไลด์ แน่ดูดีนะแล้วก็โอ้นี่เป็นเตียง โอ้ยที่รัก โอ้ยที่รัก เด้งค่ะ ที่รัก
อื
มานี่เร็ว
ก็เป็นตากล้องอยู่
ก็ถ่าย
อ่าไม่เอา
ก็ถ่ายที่รักมั่ง
กล้องไอโฟนมันแบบไม่เห็น
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวอีกประมาณ10 นาที20 นาทีเนี่ยเดี๋ยวพี่เอฟก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปพี่เอฟให้ดูมั่นใจไหมว่าตัวเองจะรอด
อ๋อ
เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าผมว่าผมมีสามตัวนะครับตัวเลือกตอนนี้
อ่า
คือหนึ่งคือน่าจะน้ำหนักเกิน สองคือใบดำครับ
อ่า
สามคือคนสมัครเต็ม
หรอ
ใช่ครับ
ที่นี่คนสมัครเยอะหรอ
เหมือนที่ได้ยินมานะครับคือแบบเหมือนโควิดแล้วเขาแบบ อืม
อ๋อโควิดแล้วคนตกงานพอคนไม่มีงานทำเนี้ยก็แบบเฮ้ยสมัครทหารดีกว่าอย่างน้อยก็ยังมีแบบเงินเดือนทหารอะไรเงี้ยที่รัก
ใช่ครับคือ
มีนะมีเยอะนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ใครไม่อยากโดนทหารนะมึง ไม่ต้องผ่อนผันนะมึงเอาเลยนะแต่ส่วนใหญ่ก็กระโปรงแดงหมด <laughs> แม่งแปลกนะเว้ยไอคนที่แบบชิวๆอ่ะแบบเอ้ยโดนก็ได้ไม่โดนก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะรอด แต่คนที่แบบกลัวจังเลยเราต้องดูแลแม่ดูแลพ่อ ส่วนใหญ่แบบโป่งอ่ะเดี๋ยวว่าไปตอนรับพี่เอฟแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดู สวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีนะ
เป็นไงบ้างครับนั่งเครื่องมา
โอ้โห เครื่อง delay เป็นชั่วโมงเลยพี่ โอ้โหเหลือเชื่อชิบหาย มันต้องลดราคาให้ลูกค้าแล้ว แม่ง แต่ก็ถือว่าดีที่ delay
ใช่เหรอ
ใช่ เกือบตกเครื่องเหมือนกัน
โอ้เอ็มมึงโคตรหล่อมุมนี้ไอ้สัตว์ จริงคือแบบมึงเท่โคตรอ่ะ เฮ้ย ใช่ เอ็มมึงหล่อมากจริงหันหน้ามาฟื้บ แอ็กหน่อย ไอ้เอ็มกูถ่ายคลิปอยู่
โอ้โหพี่ ถ่ายรูป
สวัสดีครับวันนี้วันที่10 เมษายนนะครับก็คือวันที่สกายโพจะจับใบดำใบแดงนะครับขณะนี้เนี่ยเวลาประมาณ8 โมงกว่าๆนะครับสกายโพเนี่ยไปรายงานตัวตั้งแต่7 โมงก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะขับรถตามไปผมอาบน้ำแต่งตัวก่อนเท่าที่ผมเดาเนี่ยน่าจะจับประมาณเที่ยง 11 โมงเที่ยงราวๆเนี่ยแถวๆนั้นตอนที่ผมจับใบดำใบแดงเนี่ยผมจับตอนบ่ายแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจับกันกี่โมงเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันครับ เดิน ยังไงเล่ายังไง
เขาบอกว่าผมอ้วนเกินมึงไม่ต้องจับหรอก
รอดเลยเหรอไหนขอดูใบหน่อยอุ้ยเชี่ยขนลุกแล้วทำไมเขาเขียนนามสกุลมึงผิดอ่ะไปโอ้ยเชี่ยไปทวงเดินมากับแม่เดินมากับแม่เดินคู่มากับแม่เลยน่ารักเลย เช็คก่อนเช็คชื่อนามสกุลตรงไหม <laughs> เออเหี้ยทรงมันอ้วนมากเลยเนี่ย
มันออกข้าง
เป็นไงพี่เอฟ
ผมว่าอ้วนอยู่
ไงบ้างที่รักสกายโพรอด
แม่เจอในหัวเราแล้วเหรอ แก้ว
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ดีครับ
ดีคือ
ก็ไม่ต้องเป็น
ไหนดูก่อนดิ BM เนี่ย BMI เกินค่า BMI เกิน เรียบร้อยยัดลูก
กลับไปลดน้ำหนักดีกว่า
3 เดือนที่ทำมา
มึงลดไม่ได้หรอกกูบอกแค่นั้นแหละ
เอฟมึงอย่าเอามึงเป็นบรรทัดฐานไอ้สัตว์
ผมพนันเลย3 เดือนเดี๋ยวก็เท่าผมละ
ก็ผมรอดนะแค่นั้น
เร็วที่รัก อยากไปดูไก่เร็วเอฟไปดูไก่
เกิดแล้วไหมล่ะ ว้าวไก่
โอ้มันเดินมาเต็มเลย
ดูดิ อันนี้คือที่เราทำเป็นนักเก็ตป่ะโพใช่ อันนี้คือไก่บ้านเหรอเขาเรียกไก่บ้านหรือไก่ชน
น่าจะไก่บ้านครับ อย่าทำผมเยอะผมก็ไม่ค่อย
แหมทำเป็นไม่ค่อยรู้เป็นไงบ้างเอาสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังจากผ่านมา1 วันเต็ม กับการที่ไม่ต้องเป็นทหารแล้วตอนนี้ไม่ต้องเป็นแล้วใช่ไหม
ครับ
ชัวร์หรือเปล่า รู้สึกไงสัมภาษณ์
เอ๊ะพูดไงผมงงๆอยู่อ่ะผมพูดไม่ถูกเหมือนกัน
แต่เมื่อวานมึงโทรมาปากดีอยากเป็นทหารจังเลยอยากวิดพื้นนะครับเอาหรือเปล่า
เมาเหรอเมาเหรอ เฮ้ยเอาคลิป คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
นภัสครับ อันนี้ครับ
ท่านผู้ชมนี่คือวัวหนึ่งบ้านคือเขาเลี้ยงวัวหนึ่งตัวเลยนะเหมือนแบบเหมือนบ้านเราเลี้ยงหมาแต่ที่นี่เลี้ยงวัวเว้ย
บ้านผมไม่เลี้ยง
ใช่เหรออันนี้ไม่ใช่ของที่บ้านเหรอไม่ใช่เอาชื่อของใคร ขอรู้ได้ไหมอ่ะ
ได้
จริงเหรอมันไม่ผิดหรอกมั้ง
มันถีบเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่หรอกแต่อย่าไปใกล้มากตั้งแต่ขับมานี่เจอแบบตามข้างทางต้นไม้ละตัวเลยนะ
แล้วผมสามารถเข้าไปใกล้มันได้ไหม
โอ้ยอย่าเลยครับป๋า
ทำไมอะมันถีบเหรอ
น่ากลัวผมกลัว
มึงกลัวอะไรมึงแดกเนื้อมันด้วย
อันนั้นเขาทำมาแล้วไง
มันชื่ออะไรอะผม
ไอ้โบ้มันครับไม่รู้ ไม่ใช่ของผม
พอไปอยู่หน้ากล้องเลย
เอาให้ผมไปอยู่หน้ากล้องเลยเหรอโอ้ยใจจริงผมยากเลยแต่ผมกลัว
แหมเจ๊ก็ยืนไกลเขาค่ะยืนไกลมากด้วย
เอา
มันไม่รู้หรอกกว่ามันจะลุกเราก็วิ่งไกลแล้ว
ดูไหมคือพี่สามารถเดินเข้าไปใกล้ได้ไหม อันนี้ของใครของบ้านเองเหรอ
ขี่ได้ไหม
ขอใกล้หน่อยได้ไหมอะ
ขี่ได้ไหม
เขี่ย นี่4 ขวบคุณผู้ชมดูเขามีขนตรงขนตานะครับ
แล้วเขาเลี้ยงไว้ทำอะไรอ่ะ
เขาเลี้ยงไว้ทำอะไรไอ้หนุ่มเลี้ยงไว้ทำอะไร ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไว้ชนเหรอ
ไว้ชนเหรอ
เฮ้ยงั้นออกมาเร็วครับ
นี่มันจับได้
ไม่เขาเลี้ยงไว้ชน คือเหมือนชนไก่อย่างนี้เหรออารมณ์นั้นเหรอ มันจะชนกูไหมอะประเด็น
นั้นเดินไปจับดิ
อุ้ยใครจะกล้า
จับได้เขาว่ามันจับได้
แต่ละคนคือถอยห่างอย่างเร็วเลย
ไม่แล้วดูเนื้อมันกระตุกเยอะเห็นไหมเส้นเอ็นมันกระตุกกระตุก
ว่ามันรำคาญแมลงวันเฉยๆหรอกดูหน้ามันดีใจดีอ่ะ ได้
เชี่ยเขาไม่กล้าหัวใจเขาไม่ถึงเลย
ออกมาเร็วน่ากลัว
เชี่ยโพ
เอ้ย มึงอะเจ้าบ้านไอ้เหี้ย
มึงอะเจ้าบ้านมึงอะต้องมายืนกับกูไอ้เวร
ไป
โอ้เชี่ยแข็งโป๊กเลย
ให้จับตรงหัวอย่าไปจับเขามัน
เอาดิอ่ะเอาเก่งเอาคนเก่งอ่ะ
เนี่ยแต่น้องเขาก็จับได้นะ
ไหนจับให้ดูหน่อยจับให้ดูหน่อยจับให้ดูหน่อย
เขามัดไว้ปะ
อ๋อแหม่มึงก็กลัวมึงก็กลัว อุ้ยมันน่ารักน่ารักเนอะวัวเนี่ย อะไร เชื่อผมเป็นเจ้าบ้านจริงไหม
ผมอยู่ในกรุงเทพ
คือแบบร่มรื่นเนอะ ร่มรื่นร่มรื่นโพเนี่ยโพต้องกลับบ้านบ่อยๆนะรู้ป่ะ
โอ้โหไกลขนาดนี้ รถก็ขับไม่เป็นครับ
อันนี้คือต้นอะไรอะโพเหมือนใบหูกวางเลย
แม่
เดี๋ยวมึงก็ไม่รู้เหรอเนี่ยต้นอะไรเนี่ยกูเหลือเชื่อมึงว่ะเราสามารถกรีดคือปกติถ้ากรีดยางก็คือกรีดออกมาแล้วก็จะมีน้ำยางไหลเหรอ
ใช่อันนี้ไม่น่าใช่ต้นยางถ้าเป็นต้นยางน่าจะมีรอยกรีดครับ
ไอ้ยา ขอภาษาใต้หน่อย
อันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ต้นยางไม่ใช่ ผมพูดไม่เป็น
เหี้ยพอโคตรเกลียดเลยไอ้วันนี้กินข้าวยัง
ยังครับ
เดี๋ยวพาไปกินข้าว
กินแต่ข้าวเช้า
เดี๋ยวพาไปกินข้าว
ครับผม
มึงแดกอะไรยัง
อืม วัว
มึงอะไม่น่ากลัวครับมึงเป็นควาย
ไม่พี่เห็นในคลิปมันวิ่งชนคนแม่งตีลังกาเลย
ไม่แล้วมึงดูกูใส่สีเสื้อดิ โอ้โหเชี่ยไม่เอ็มมาจับใบดำใบแดงเหรอ
ไม่ใช่
เห็นมาเหมือนกัน
รอดอ
รอดอเส้น ก็คือใช้เส้นพ่อแค่นั้นแหละไป
อันนี้เริ่มถ่ายแล้วนะครับเนี่ย
เชื่อแม่งกินอย่างโหดแม่งกินอย่างโหดแม่งโคตรไททันจะต้องเทต้องเทเชื่อแม่งโหดมากเราซื้อมาเนี่ย10นะครับแล้วก็มีอาหารกระต่ายด้วยคุณผู้ชม โอ้ย ขอจับหน่อย
จับได้หรือเปล่าฮะเนี่ย
กัดได้ไหมเดี๋ยวดูฟันหน่อยเดี๋ยวขอดูฟันหน่อยขอดูฟันหน่อย อ๋อต้องโปรยสูงหน่อยที่รัก
<laughs>
ต้องโปรยโอ้ยโดนหัว ขอโทษ ป้อนโอ้ยไปโดนมือไปโดนมือ
คุณเจนเดี๋ยวมันกินพลาสติก
อย่า
คุณเจนมากิน
โอ้โหเฮ้ยกับมือแม่งโดนขโมยพลาสติกกินไม่ได้ พลาสติกกินไม่ได้เอาพลาสติกมา
เวน
พลาสติกหมด อะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไม่คนวุ่นวายเอาพลาสติกคืน เอฟให้มันหน่อย ลองหน่อย
โอ้โหเทียบเซียน
โอ้ยเอฟโดนหัว
เดี๋ยวมันก้มเลยพี่นี่ต้องกระจาย
มันโดนหัว
นี่ไงเราได้จับขนได้ด้วย
อย่าบังสิครับ
เฮ้ยนี่เราเป็นสายเลเก้เหรอเนี่ย ทำไมดั้งโด่งจังอ่ะดูดิ คือเราเป็นฝรั่งเหรอคือดั้งเราเลยโด่ง
<laughs>
ตามกระต่ายต่อไม่มีกระต่ายแล้วเนี่ยเนาะอ๋อนี่ไงกระต่ายนี่ไงที่ร้านกระต่าย
ไหนอะครับ
ยืนสองขาแล้วเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ใส่จานใส่จาน ได้ไหมได้ไหมพวกมันง่วงมากกว่าเนี่ย
ไม่ค่อยดูเดือดมัน
โอ้อันนั้นคือดูเดือดมากกระต่ายนี่คือแนวน่ารักเลยกระต่ายจะเป็นแนวแบบน่ารักใสๆหน่อยนะครับนี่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 หนูก็ตุยเฮ้ยหูหายไปไหนข้างนึงอะ
มาแล้วพี่ กระต่าย โรย
โอ้โห
หูหาย
พี่ผมให้กระต่ายอยู่
เด็กเหี้ยไปกลับเว้ยหาอะไรกินไหม
แค่นี้
ไปเดี๋ยวหาเนื้อแกะเนื้อกระต่ายกินดีกว่าปะ
เดี๋ยวเราเพิ่งให้มัน
กลับแล้วนะจ๊ะ เรากำลังจะกลับกรุงเทพแล้วเป็นไงมั่ง นครศรีธรรมราช
ก็ร้อนดีค่ะ
ไงร้อนแบบร้อนจับใจเลยอะแต่ชอบนะบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมดูสภาพเชฟดิ ดูสภาพมันดิว่าเหลือจะเชื่อจริงไงมั่งพลทหาร
ไม่ได้ไป
<laughs> เอ๊ะเป็นไงมั่งน้อง
ร้อนครับ
น้องไม่ได้เป็นทหาร
ปากดีพี่ ปากดีเหลือเกิน อยากเป็นทหารมากๆโหวันนั้นผมน่าถ่ายแล้วให้พี่ลง
แล้วผมเปลี่ยนสกรีนเป็นรูปทหารด้วยข้างหลัง
เหลือเชื่อจริง
เมื่อวานหลังจากเคลียร์เรื่องทหารสกายโพทั้งหมดเนี่ยนะครับเราไปที่น้ำตก ชื่ออะไรนะ
ใส่น้อย
ไซน้อยใช่เหรอ มึงมั่วปะเนี่ย
ใส่น้อย
เอาชื่อเอาดีๆนะเอฟนะ
มันมีคำว่าใส่อ่ะ ใส่น้อยหรือใส่โยกนี่แหละ
เมื่อวานไปเที่ยวน้ำตกแล้วแบบบรรยากาศดีมากนะครับผมนครศรีธรรมราชก็ดีนะสนุกนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเครื่องกลับแล้ว เจอกันคลิปต่อไปครับ